นั่งรอเร็ว มา อุ้ยกระแทกแล้วลูก มา เออ รวยมา อุ้ยเดี๋ยวพี่เปิดพัดลมก่อนไม่ไหวแล้ว เฮ้ยตีห้าครึ่งอะทุกคน ยังร้อนขนาดนี้ เออ รำคาญเสียงแมวไหมทุกคน เขารอกินแมวเลียนะคะ เออ แป๊บหนึ่งได้ไหมเล่าก้าวหนูรอไม่ได้เลยเหรอครับลูก นั่งรอ นั่งรอครับคนเก่ง ขอมือ <laughs> มาแล้ว มาแล้วมือ มาแล้ว ขอมือ เด็กคนนี้ ไม่เคยขอมือได้ต้องจับเองนะ อ่ะ มา ขอมือ ขอมือ เอ้ย เก่งเห็นไหม ขอมือครับ ขอมือครับ รูปหล่อ อ่ะ ให้สองมือเลย ตีมือ อีคนนี้ตีเป็นคนเดียว อ่ะ มาละ หนึ่ง สอง รางวัลเด็กเก่ง รวย เพิ่งหัดขันแล้วมั้ง <laughs> เสียงนกกระว่าวแปลกๆ สงสัยจะเป็นลูกนก อาหารให้ใหม่ หันให้ใหม่ เออ รวยครับ อืม กล้องหันไปทางไหนไม่รู้ ปิ้นแล้วพอรูปหล่อปิ้นแล้ว เสร็จนิดหน่อยก็เอา อื้อหือพ่อรูปหล่อ พ่อรูปหล่อ พ่อรูปหล่อ ทำไมจับไม่ได้เลยเหรอก้าวฮะ จับไม่ได้เลยเหรอ อืม มันเกี้ยว เกาคางตัวนี้ก็ได้ อืม ตัวนี้ก็หันหน้าหนีว่ะ ฮะ ตัวนี้ก็หันหน้าหนีว่ะ ทำไงดีเนี่ย ฮะ โอ้โห เมื่อวาน กัดแมงสาบค่ะ นี่ ห้อยอยู่ในปาก งักแงกงักแงก โผล่มาจะนวด โอ้ย ตาต้องไม่งัดเอาออกมา อืม ไม่กล้าจุ๊บเลย <laughs> กระจัว ปีเตอร์ เชีย ปีเตอร์ปะ เชีย อืม อ่ะ เดี๋ยวให้หนมต่อ อยู่ไหนละขนมอ่ะ อยู่นี่ โอ้ มันจะหมดแล้วอ่ะ อือหือ เอารู้ทัน เอาไป นั่งรอก่อน นั่งรอก่อน ไปนั่งสิเธอ ขยับมา ขยับมาข้างนี้ เออ ขยับ เออ ขยับ นั่ง นั่งรอ เร็ว มันเป็นฝุ่นๆแล้วค่ะ ไม่ได้ขอมือ รางวัลเขาเล็กๆน้อยๆเนาะ ตาก็ไม่มีเวลาเล่นกับเขานะ ทำงานตลอดเลย บางทีเห็นเขานั่งรอแบบ นั่งจ้องไม้ตกแมวอะไรเงี้ย ตาก็สงสารเขาเหมือนกันนะ แบบเลี้ยงเขาได้แต่ว่าไม่มีเวลาเล่นกับเขา อย่ากินเยอะเราอะอ้วนแล้ว รวย <laughs> ชกอย่างงูเลยนะพี่รวย อ่ะ ก้าวมั่งสิ โอ้ งับดีๆสิลูก เออ งับดีๆ เออ เนี่ยแหละ ปากสั้น พี่รวยเขาชินเนาะ เขาชินกับการกินกับมือนะคะ ก้าวไม่ค่อยเคย จะหมดแล้วทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวตาเอา ไอ้ เครื่องดูดฝุ่นจิ๋วมา มาดูดนะคะ อืม กวาดเรียบ พี่รวยของฉันพอแล้ว เนี่ยค่ะ แต่จะมีเครื่องดูดฝุ่นอันเล็กเนี่ยเนาะ เราจะ นี่นะคะ มันก็จะเกลี้ยงนะ เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ดู โรยออกข้างนอกไปแล้วนะคะ แต่พี่ก้าวยังนั่งอยู่นี่นะ ก็ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ